สวัสดีครับผม ที่นี่ประเทศกาตาร์เวลา 4 โมงครับ ผมจะพาชม ทะเลชมบรรยากาศดูเดินดูคนครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยว ทักทายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อากาศดีครับ
หมดหลายบาทด้วยครับเนี่ย
วันนี้หมดตังค์1,000 กว่าครับ นะ เฮ้ยเอาเลยดีเยี่ยไม่เรียน
วันนี้เปย์เมียหมดหลายบาทครับ
ขอบคุณครับ ชอบมาก ซื้อรองเท้าให้ด้วยคู่หนึ่ง แล้วก็เสื้อ หมดไปวันนี้ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ10,000 กว่าบาทครับ
จะที่นี่ผู้ชายจะส่วนมากครับผม วันชาติกาตาร์ครับ
อากาศดีครับ
อันนี้เป็นวัน free day ครับอนุญาตให้ถ่ายได้ทุก พื้นที่ ไลฟ์สดได้ถ่ายรูปตามใจชอบ ถ่ายใครก็ได้ ทุกคนก็จะแต่งรอมาครับ เขารอวันหนึ่งวันนี้ครับ ส่วนมากที่นี่ก็จะเป็นผู้ชาย ผู้ชายจะออกมาใช้ชีวิตข้างนอกผู้หญิงเอาไว้ในบ้านเนาะ ผมทักทายสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีหนังไก่ด้วย หนังไก่ แม่อีพิมพ์ไหมอันนี้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แม่อีพิมพ์
สวัสดีครับ บัวลีสวัสดีครับ สู้ เราถึงจะพาเดินชมบรรยากาศเลยครับ สวัสดีครับผม ที่นี่ประเทศกาตาร์เวลา
4:05ครับ
10:05 สินสวัสดีครับสวัสดี12คนครับผมเดี๋ยวจะมาเดินเที่ยว บรรยากาศครับ
วันนี้วันหยุด
วันนี้เขาอนุญาตให้ถ่ายได้ทุกพื้นที่ครับ มีอิสระในการถ่ายรูปไลฟ์สดเซลฟี่ ให้อิสระ1วันครับปกติแล้วประเทศกาตาร์เขาจะ ห้ามไม่ให้ไลฟ์สดไม่ให้ถ่ายไม่ให้เรื่องการถ่ายภาพเนี่ยแบบผิดกฎหมายครับ ต้องคอยระวัง
เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนเย็นเขาก็จุดพลุแถวนี้
พี่สุยสวัสดีครับ
อากาศดีแท้เจ้าของ
ตก กลางคืนก็จะมีจุดพลุแบบอลังการ ผมสินจะถ่ายทอดสด จุดพลุนะครับ ที่เฟสสวยจากหวานหอม จะสวยงามอลังการมากรอชมนะครับ ผมสินจะพาเดินดู ผู้บ่าวครับ ผู้บ่าวหลาย ทุกคนมีหนวดทุกคนมีกรอสเปคคนไทยสเปคกระเทยไทย <laughs> ดังนั้นเขาก็เลยชอบคนที่หน้าตาเกลี้ยงเกลา ไม่มีหนวดไม่มีเครา เขาจะบอกว่าหล่อ ไม่มีหนวดไม่มีเคราหน้าตาเกลี้ยงเกลาเขาจะบอกหล่อมาก เดินมานี่ก็จะมีแต่คนทักทายเยอะๆเลย เพราะบ้านเขาทุกคน มีหนวดมีเคราหมดเลย เดี๋ยวพาเดินชมครับตอนก่อนตะเวนกำลังตกดินครับ
อากาศกำลังดีครับ
ตกกลางคืนก็จะ ถ่าย ผมสินจะถ่ายทอดสด จุดพลุครับ เฉลิมฉลองวันชาติกาตาร์ โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการเดี๋ยวชมบรรยากาศสดๆกันเลยครับ ต้องรอให้ค่ำก่อนครับ ตอนนี้ก็เบิ่งผู้บ่าวไปก่อนครับผู้บ่าวลอย สังเกตไหมว่าจะมีแต่ผู้ชาย <laughs> ผู้หญิงเขากฎหมายบ้านนี้เขาไม่ให้ค่อยออกมาข้างนอกครับ สาเหตุที่นี่มีแต่ผู้ชายก็นี่แหละมีแต่ผู้ชาย ผู้หญิงอยู่ให้อยู่ในบ้านไม่ให้ออกมาเกะกะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนนะครับที่ซื้อรองเท้าให้ซื้อเสื้อผ้าให้
เออ
แม่สวย
5,000เหมือนได้เนี่ยเออ
ครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆตึกที่เรามองเห็นเนี่ยเขาสิเปิดไฟแสงสี เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็เปิดไฟแล้วงามงาม
ตอนนี้ก็ชมผู้บ่าวไปก่อนนะครับผม สังเกตไหมว่าไม่มีผู้หญิง <laughs> ประเทศนี้เพิ่นบ่ค่อยมักผู้หญิงแต่ครับเพิ่นมักผู้ชาย
หลายเชื้อชาตินะครับที่นี่ที่เราเห็นนี่ไม่ใช่คนกาตาร์นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นแรงงานต่างชาติก็เหมือนเราเนี่ยแหละครับ ที่มายืนบอกยูโดโดอยู่นี่นะกรรมกรนี่นี่นะ
อ้าวเจอบุกศิลหน่อย บุกศิลสวัสดีครับ19 คนครับสวัสดีครั
ฮัลโหล สวัสดีครับ
บ บรรยากาศดีมากครับ กำลัง เย็นสบา
อากาศดีครับ
ย
ที่นี่อากาศดี บาวไล่หลาย
เดี๋ยวบางทีก็จะพาเดินเดินเบิ้งผู้บ่าวไปเรื่อยๆนะครับผมคงถูกใจ เพื่อนในเฟซบักสินยี่หรอครับผม ไปเดี๋ยวเดินดูผู้บ่าวไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืน ตอนค่ำครับบักสินจะถ่ายทอดสดกุ แบบอลังการให้ชมนะครับ
ที่เจ้าของเนี่ยมันแรกมันถนนเส้นเนี้ย ถนนตรงเนี้ยเขาจะเป็นการแสดงของรถหรู รถหรูแล้วก็มีทหารเดินขบวน
อืม
แล้วก็จะมีการจุดพลุเฉลิมฉลอง วันกาตาร์วันชาตินะครับ
ครับ
พอได้รับเอง
ไปดูผู้บ่าวต่อครับผม ประเทศนี้เพิ่นมักผู้ชายครับ เพิ่นก็เลยให้แต่ผู้ชายเข้าประเทศครับ บ่มีผู้หญิงดอกครับผม เป็นกระเทยผิดกฎหมายนะครับ มาแต่งหน้าเขียนคิ้วทาปากทาผมคือประเทศไทยเนี่ยตำรวจไล่จับนะครับ จับส่งกลับประเทศนะครับผม เป็นความผิดแบบ เป็นคดีอาญา <laughs> ที่ผู้ชายมาแต่งตัวผู้หญิงนี่เป็นคดีอาญานะครับ มีความผิดตามกฎหมาย ห้ามแต่ง ตัวเป็นผู้หญิง อยู่ในข้าวของผู้ชายได้ครับ หัวโปกได้กระตุ้งกระติ้งได้ไม่เป็นไรแต่ว่า จะแต่งตัวเป็นผู้หญิง
ห้ามเขียนคิ้วแต่งหน้าแต่งตา
แต่แต่งตัวเป็นผู้หญิงได้แต่ว่าต้องเนียนๆได้ต้องให้ดูเขาจะดูไม่ออกเขาจะดูเป็นว่าเป็นผู้หญิงไปเลย ก็จะไม่เป็นไร ให้เขา บ้านนี้เขาจะเบิ่งบางบอกนะเขาจะดูเป็นผู้หญิงก็กลบเกลื่อนไปได้อยู่ แต่ก็ไม่ปลอดภัยครับ
อากาศดีดี
ตอนกลางคืน ตึกข้างหลังบักสินนะครับ เขาก็จะเปิดไฟ
ตอนกลางคืนกับ
สวยงามมาก
ตอนกลางคืนกับตอนกลางวันและตอนกลางวันจะ แตกต่างกันเพราะว่าตอนกลางคืนบ้านนี้เขาจะประดับด้วยไฟหมด
อืม บ้านนี้
ทุกตึกทุกสถานที่ที่สำคัญ
เขาก็จะแบบเปิดไฟนะ
ประดับด้วยไฟ
ถ้าเป็นเมืองกลางคืนเนี่ยครับ เขาจะชอบใช้ชีวิตตอนกลางคืนมากกว่าตอนกลางวัน ตอนกลางวันหน้าหนาวนะครับเขาออกมาได้อากาศก็จะดีคล้ายๆบ้านเราครับ แต่พอหมดหน้าหนาว อากาศก็จะร้อนมากอุณหภูมิสูงสุด50องศาครับ ไม่สามารถใช้ชีวิตข้างนอกได้เลยร้อนมากต้องอยู่แต่ในห้องแอร์ห้องปรับอากาศครับ เปิดแอร์ไว้24ชั่วโมง ตอนนี้ประเทศกาตาร์ครับ กำลังปรับปรุงประเทศกำลัง สร้างเมืองสร้างอะไรเยอะแยะมากมายสิ่งก่อสร้างแบบนี้ก็จะเยอะมากเต็มประเทศไปหมดเลย ครับเขากำลังก่อสร้างสร้างนู่นสร้างนี่เต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็จะนำเข้าแรงงาน เขาก็จะนำเข้าแรงงานเนี่ยครับคือแรงงานที่นำเข้า ก็จะเป็น นี่แหละครับ ทั้งหมดเลย จะนำเข้าแรงงาน มาทำงานก่อสร้าง หลักๆเลยครับ นั้นก็จะมีแต่ผู้ชาย เนี่ยเดินมาตั้งไกลแล้วนะ สินยังไม่เห็นผู้หญิงสักคนหนึ่งนะ ผู้บ่าวกาตาร์จริงๆเขาจะหล่อ จะผ่านมือสินหมดแล้วเหรอครับผม <laughs> สินหมดมาทุกคนแล้ว <laughs> เห็นหมดแล้ว วันหนึ่งก็ไม่รู้กี่คน
เห็นหมดแล้ว
5-6 คนผ่านมือสินหมดแล้ว
เห็นหมดแล้วเล็กใหญ่กลาง <laughs> อ้วนดำผอมสูง ผ่านมืออ้ายมาหมดแล้ว
เออจะมีกี่คนกี่คนผ่านมือค่อยหมดแหละ <laughs> เห็นหมดแหละ
ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้แลนด์มาร์คครับสร้างแลนด์มาร์ค
Official Passport
สินจะพาเดินไปเรื่อยๆครับ เอาผู้บ่าวให้ดูครับ เดินมาเป็นกิโลแล้วครับเนี่ย ยังไม่เจอผู้หญิงสักคนหนึ่ง <laughs> เสียยังไม่เจอผู้หญิงสักคนหนึ่ง <laughs> สาเหตุที่ผู้หญิงเขาไม่ค่อยมาเดินเพราะว่า พอผู้หญิงมาเดินแล้วปุ๊บเขาก็จะถูกมองด้วยสายตาผู้ชาย เหมือนจะ ถูกลุมมองอ่ะคือมันไม่ค่อยมีผู้หญิงไงพอมีผู้หญิงมาเดินแล้วปุ๊บ เขาก็จะมองผู้หญิงเขาก็เลยแบบ ไม่กล้าที่จะมาเดินอ่ะ
เนี่ย
คือมันผู้ชายมันเยอะไปอ่ะ
ตรงนี้อัศจรรย์ตรงนี้นี่แหละตรงเขาจัดงานมือแรกเนี่ยแหละ
คือก็ดูมีแต่ผู้ชายแล้วผู้หญิงมาเดินสักคนสองคนเนี่ยเขาก็จะถูกมองถูก
เข้ามาก็คือ
เขาก็ไม่กล้าเดินอ่ะ
เขาจะมากับสามีแค่นั้น
เขาไม่กล้ามาเดินหรอกมันมีแต่ผู้ชายอะไรขนาดนี้ นั่นแหละผู้หญิงเขาก็เลยไม่มาออกมาข้างนอก ถ้าผู้หญิงเข้ามาเขาจะมากับ สามี กับลูก เขาก็จะมาแบบ family เอ้าคือบอกไทยผู้หญิงคนนั้นบอกไทย เหมือนนะสำเนียง ใกล้จะมืดลงแล้วครับ สินสวัสดีครับอังยี่ครับรัตนสินเปิดวงมือได้ รัตนสินเปิดวงมือได้ ฝึกศิลป์ไม่ค่อย ทำแต่งานนะครับผมไม่ค่อยมีเวลามา ไลฟ์สดแล้วก็ทักทาย เพื่อนในเฟซ ตั้งแต่มาได้2 เดือนกว่าเนี่ยครับ นี่น่าจะเป็นไลฟ์แรกมั้ง ทำได้งานครับทำงานแล้วก็ พักผ่อนน้อย
ฟังกินกาแฟเนาะ
หน้าตาก็จะไม่หล่อนะ
แก้วละบาท
คนทำงานเยอะๆไม่ค่อยได้หลับได้นอนมันก็ไม่หล่อนะ ถึงก็เลยไม่ชอบเข้ากล้อง วันนี้เขาให้อิสระในการถ่ายรูปการไลฟ์สด ปกติแล้ว กาตาร์เขาจะจำกัดการ ถ่ายรูปการถ่ายทอดสด การโซเชียล เขาจะจำกัดอยู่ครับเขาจะ ไม่ค่อยให้ถ่ายเท่าไหร่ จะได้ถ่ายในที่สถานที่ที่เขาจัดไว้
พวกโรงแรม
ไม่ให้ถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าถ่ายตรงไหนก็ได้เหมือนประเทศไทยนะครับ
พวกโรงแรมพวกห้างพวกสนาม
ไม่ให้ถ่าย แต่วันนี้เขาให้ถ่ายคนก็เลยแบบ สังเกตว่า แต่ละคนก็จะออกมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เหมือนได้ปลดปล่อยนะครับ เพราะว่าเขา จำกัดการถ่ายการโซเชียล มาก วันนี้เขาปล่อยครับ เขาปล่อย วัคซีนเวลาออกมาเดินข้างนอกเนี่ยครับ ส่วนมากเขาจะคิดว่าวัคซีนเป็น ฟิลิปปินส์ <laughs> อันนั้นขบวนครับ ขบวนครับ เขาก็จะใส่ธงชาติแล้วก็วิ่ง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 แล้วก็บีบแตรติ๊ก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 ก็คงจะเหมือนบ้านเราเวลา สงกรานต์เนาะ
เวลามีเทศกาลอ่ะ
สงกรานต์แล้วก็จะมาแบบ ม่วนเนี่ยอยู่ทั้งถนนแล้วก็เปิดเพลงบุ้ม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 มาพอปีนึงก็ มีครั้งเดียว
ปีละครั้ง
ครับ ก็เลยออกมาถ่ายรูปโอ้ยหล่อนะหล่อที่สุดแล้วครับทุกคนแต่งตัวหล่อ ว่ารอครับ รอปะ <laughs> แล้วขอเอามาถ่ายรูปด้วย เอาโทรศัพท์เอาของมาถ่ายรูปวิวนี่เด้อมันจะค่ำแล้วเหลียวไปเห็นเด้อ เอาถ่ายรูปผู้เบารออยู่ สวัสดีครับโอ้ยไงฮะเนี่ย กำบ่หุ่มเลยนะ มึงจะได้รอดไปแล้วเหรอครับ <laughs> ใช่
เปล่า ถือว่าหน้าตาดีด้วย
ถือว่ารอ เจ้าของมาไทยล่ะอันมุมไทยตอนเขาไล่นี่ล่ะ ไทยรูปตัวเองบ้อม จากไทยแน่ รถนี่กลับมาหุ่มแบบเนี้ยโอ้โห ไทยเอาตัวเองน้ำกล้องหน้า ไทยหลุดแล้วนะ <laughs> ไทยเอานะ อาจารย์
ว้าว thank you
เอว ก็ว่ารอนะ รอปะ <laughs> เกิน เห็นไหมว่า อีกบักสินจะมีเวลาถ่ายอีกแค่ไม่กี่นาทีเพราะว่ามันจะมืดแล้วครับผม ต่อไปก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืน อีก บักสินก็จะไปอีกเฟสหนึ่งนะครับผม ทุกคนที่นี่เขามีหนวดมีเคราหมดเลยครับขนเยอะๆเขาก็เลยไม่ชอบ คนขนเยอะ ขนบางคนขนเยอะๆ บางคนเขาอายได้ทำไปว่าเขาตัวเองขนเยอะแต่เขาจะใส่เสื้อใส่อะไรปิดให้มิดชิด ใส่เสื้อคลุมแขนคลุมตัวปิดมิดชิดอายว่าตัวเองขนเยอะ <laughs> แต่ประเทศไทยคนไทยแหละชอบ
ถ้าเป็นบ้านเราเนาะเจ้าของเนาะมองนี่ก็สิลูกชิ้นปิ้งเนี่ย
อืม อืม
น้ำผลไม้เนี่ย
เขาก็เลยแบบว่า เราแบบหน้าเกลี้ยงเกลาอย่างเงี้ย เขาเลยบอกว่า
ชอบ
จะบอกว่าหล่อก็แบบเข้าข้างตัวเองอะเนาะ เพิ่งจะเห็นผู้หญิงสองคนนะครับ เดินมาตั้งเยอะแล้วเนี่ย เบิกศิลป์ก็จะเดินเข้าบรรยากาศในงานครับ งานครับ ใกล้ถึงแล้ว ศิลป์ก็จะรอถึงกลางคืนแล้วก็ถ่ายบรรยากาศตอนคืน ตอนนี้ ตะเวนกำลังตกดินครับ เสิงก็จะมีเวลาถ่ายแค่ไม่กี่นาทีก็จะมืดแล้วครับผม แต่นั้นก็จะเป็นบรรยากาศกลางคืนครับ แล้วต่อไปครับผม สินก็จะเดินทุกคนก็จะเดินเข้างานแบบนี้ครับเพราะว่า รถเข้าไม่ได้ ติดมาก
นี่เดี๋ยวจะของไฟเป็นบอดี้ลัส
ฮะ
เนี่ยไฟพูดจะไม่ไฟ
แสงสี อันนี้เขาน่าจะเป็นการ เตรียมแสงสี สำหรับค่ำคืนนี้ครับ ที่ลอยอยู่กลางทะเลนะครับ เห็นไหมทุ่นที่ลอยอยู่กลางทะเล นั่นแหละครับ พลุนะครับผม พลุ ข้างหลังเรียกว่าคอนิกครับ พอตกกลางคืนมาก็จะเปิดไฟ สวยมาก เดี๋ยวสินจะถ่ายทอดสดให้ชมครับ ตอนนี้ก็เบิ่งผู้บ่าวไปก่อนครับผม สินไลฟ์สดครับไม่ค่อยมีภาพนิ่งกับเขา แฟนก็ไม่ค่อยชอบถ่ายให้ ไม่ค่อยมีภาพนิ่งดีๆเลย มีแต่ตัวเอง
ก็มีแฟนเป็นตากล้องเนาะก็สุดยอดอยู่กับแฟนแล้วล่ะเนาะ
ถ่ายแต่รูปแฟนตัวเองไม่ค่อยได้เข้ากล้องครับถ่ายให้แต่คนอื่น แล้วเวลาถ่ายคนอื่นดีนะ แล้ว เวลาให้คนอื่นถ่ายให้ตัวเองอ่ะไม่โอเคเลย
ก็เจ้าของเป็นมือโปรถ่ายรูปเป๊ะ คนอื่นเขาก็ย่องนี่ล่ะซุ่มเงยพี่มันก็ว่าเออศิลป์มันถ่ายรูปงามเนาะพี่ยังมักเลย นั่นแหละก็เจ้าของมีฝีมือทางด้านนี้เนาะไอทีกราฟิก
ตอนนี้พวกเราก็เดินกันไปลุ่มล่ำลุ่มล่ำลุ่มล่ำนะครับ เราเดินเข้างานนะครับ เราเดินเข้างาน อีกไม่กี่นาทีก็จะมืดแล้วล่ะครับเพราะว่าตะเวนตกดินแล้วครับผม ต่อจากนี้ก็จะ เป็นบรรยากาศกลางคืน บุสินจะไปถ่ายทอดอีกเฟสหนึ่งครับ เฟซบุสินเข้าไม่ได้หลายเฟซเลย เปลี่ยนโทรศัพท์แล้วก็มีปัญหาเรื่องเบอร์โทรเรื่อง Gmail ตอนนี้เฟซหลักเข้าไม่ได้เลยครับ ต้องมาสร้างเฟซสำรองใช้ ศูนย์อยู่นี่ครับศูนย์อยู่นี่คนเนี่ยเฮ็ดนะครับ
โอเคครับขอโทษ
คนเนี่ยทำ
เข้ามาเยอะๆนะครับมาดูเส้นสำรองเยอะ ติดตามเพจแล้วก็แชร์ให้เยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้าติดตามเพจแล้วตัวนี้มันจะเป็นเฟซหลักได้นะครับ คนขับรถบัสหลายๆในเรื่องจากไอเชียร์เป็นกำลังใจให้ไอไอ
เดี๋ยวสิน จะเดิน เข้าในงานครับ แล้วก็จะเอาบรรยากาศ ให้ชมอีกเฟสหนึ่ง แล้วบักสินลาเฟสนี้ไปก่อนครับผม เอาลาลา เดี๋ยวเจอกันอีกเฟสหนึ่งครับ เดี๋ยวเข้ามา ครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกเฟสหนึ่งครับบักสินเข้ามาใหม่ครับผม เจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ